เอาอยากรวยก็ต้องไปหาเงินมาสิ ฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับตรรกะใช้ได้เนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดแบบนั้นหรือแม้กระทั่งคนจนเนี่ยก็คิดถึงอยากจะมีเงิน ต้องการเงิน ทีนี้เวลาเราไปคิดถึงเรื่องต้องการเงินหรืออะไรเงี้ย ในเริ่มต้นแล้วเนี่ย มันก็เป็นการคิดที่ว่า ตัวเองเนี่ยไม่มีเงินถึงได้อยากไปหาเงิน ในฐานะที่อาจารย์แพมเนี่ยอยู่ในสายจิตวิญญาณ รู้เรื่องพลังงานดี เงินเนี่ยนะมันเป็นพลังงาน ซึ่งมันก็เหมือนกับจิตเรา จิตเราก็เป็นพลังงาน การอยากมีเงินต้องไปหาเงินเนี่ยลองมาคิดอีกแบบนึงนะคะ อาจารย์แพมมี 3 วิธีคิดอันแรกเลยเนี่ยนะคะ จะต้องมาเข้าใจก่อนนะคะว่าเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องของพลังงาน ที่มันเป็นรูปวัตถุนะคะ คนเราเนี่ยให้ค่าความหมายของพลังงานเงินอันเนี้ยมาเป็นเหรียญนะคะ มันเป็นแบงค์นะคะ ให้เราจับต้องได้ เงินเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่วัตถุที่เป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนพลังงาน เพื่อเราจะเอาวัตถุอื่นเข้ามา ตอนนี้มาดูเรื่องจิต จิตก็เป็นพลังงานเหมือนกัน เรามองไม่เห็นแล้วว่าจิตอะไรยังไง แต่จิตเนี่ยเป็นพลังงานที่เปลี่ยนไปจากความคิด เอาพลังงานจิตเราเนี่ยไปแปลงเป็นความคิด พอเป็นคิดเสร็จมันก็ออกมาเป็นวัตถุ สมมุติเราคิดถึงเรื่องเงิน ออกมาเป็นวัตถุก็คือเป็นรูปของตัวเงิน เห็นไหมคะว่าพลังงานสองอย่างเนี่ยเราจะเอามาใช้มันเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปวัตถุ แต่ในภายในของมันแล้วเนี่ยมันคือพลังงาน เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเรื่องพลังงานก่อน อันที่สองนะคะ ก็ต้องรู้ว่าจิตกับเงินเป็นพลังงานที่เท่ากัน ถ้าเราอยากได้เงินมากๆ เราก็ต้องมีจิตที่สูงสูง แล้วไอ้ภาวะจิตสูงเนี่ยเป็นจิตอะไร จิตที่สูงเนี่ยคือจิตที่เป็นจิตของความรัก เพราะจิตของความรักแล้วจิตเนี่ยมันมีพลัง พลังจิตเนี่ยมันสามารถดึงดูด เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตมีพลังดึงดูดแล้ว เราก็ไม่ต้องไปหาเงิน เราไม่ต้องเอาตัวเราวัตถุตัวเนี่ยเข้าไปหาเงิน เราก็ใช้จิตมันเนี่ยค่ะ เพราะจิตเป็นพลังงานไปดูดพลังงานเงินเข้ามา แล้วจริงๆแล้วเนี่ยจิตเนี่ยมันเป็นความคิดอยู่ในตรงนี้เราเองค่ะนะคะ จิตอยู่ที่สมองตรงนี้ จิตเนี่ยเขาใช้สมองมาเป็นตัวเขาเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายรูปแบบพลังงาน เราอยากได้เงินเราเอาจิตเราเปลี่ยนเป็นสมองเป็นเงินนะคะ เป็นวัตถุเราอยากได้อะไรแปลงมาเป็นวัตถุ อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากไปท่องเที่ยว อย่าลืมนะคะ พลังจิตที่แรงคือพลังจิตที่รัก เราก็เอาความรักไปใส่ในวัตถุทุกอย่างเนี่ยนะคะ ในโลกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงาน ในอันที่3เรารู้แล้ว2อันนี้มันมีพลังที่เท่ากันในความหมายนะคะ อีกอันหนึ่งถ้าจะให้พลังของเราเนี่ยดูดเงิน ดูดความมั่งคั่งเนี่ยแรงๆ เราจะต้องใช้ความรักและความสุขค่ะ เรามีความสุขเมื่อไหร่พลังรักมันแรง พลังจิตเราแรง แล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อย การที่เราจะมีความสุขในใจในจิตเราเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ข้างในอยู่แล้ว เราก็เปลี่ยนที่ความคิดตรงนั้น เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ไปลงทุนอะไรก่อนเลย คุณแค่ ลงทุนที่จิตถามว่าลงทุนที่จิตเนี่ยคุณต้องใช้เงินไหมไม่ต้องเลย ไม่ต้องเชื่ออาจารย์แพมลองเอาไปทำดู เอาพลังรักไปเยอะๆนะคะ ให้หมดเลย ให้หมดหัวใจเลยค่ะ บ๊ายบาย